สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขออนุญาตเชิญชวน พิจารณารุ่นนี้หน่อยนะครับ สวยสมบูรณ์มากครับ ใช้งานได้เลยไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ กับรถ ห้า ประตูทรงนิยมนะครับ ในฝั่งของ nissan tiida นะครับ หนึ่งจุดหก auto ปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีนะครับ ผ่อนได้เลยครับ สามพันหกร้อย โดยประมาณนะครับ ห้า ปี ชมเช็คดูรถทดลองขับที่รังสิตนะครับ ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยมากครับ เป็น ห้า ประตูทรงนิยม ใครที่กำลังเล็งหารถใช้งานเน้นใช้งานจริงๆ แล้วก็ไม่ติดกับว่าค่ายนะครับ ต้องบอกเลยว่านิสสันเนี่ยตัวนี้น่าสนใจมากๆครับ ในส่วนของ Tiida นะครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แรงไม่แพงครับ แล้วก็หาง่ายครับ เพราะว่านิสสันเขาออกแบบมาให้ใช้อะไหล่ด้วยกันได้ครับ ไม่ต้องเฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นของเธอเท่านั้น ฉะนั้นจึงน่าสนใจนำมาฝากนะครับ ใครที่เข้าใจหารถใช้งานสวยๆนะครับ นี่ได้ปี สองพันสิบสอง นะครับ ถ้าเป็นค่ายใหญ่ๆนี่ หรือค่ายหลักๆที่เป็นแบรนด์นิยมนะครับ ต้องบอกเลยว่าปี สองพันสิบสอง ไม่ใช่ราคานี้แน่นอนนะครับ ไปไกลกว่านี้ครับ ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ คันนี้ใช้งาน หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ใครชอบและสนใจก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ใครที่กำลังเล็งหารถใช้งานใช้สบาย ผ่อนง่ายๆ ผ่อนเบาๆ คันนี้เลยครับ นำมาฝากให้เลือกให้ชมพิจารณานะครับ รถมีเยอะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบ ความพร้อมและความเข้าใจนะครับ เน้นหาไว้ใช้งานกับทรงสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้นะครับ ระบบไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ครับ เช็คชมทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้ว คันนี้ก็ผ่อนได้ครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทได้รถปี สองพันสิบสอง นะครับ ลองเทียบเคียงสืบเสาะราคาดูได้ครับว่าถ้าเป็นค่ายอื่นแบรนด์อื่น รุ่นนี้แนวนี้หรือปีนี้เขาขายกันเท่าไหร่นะครับ เช็คชมดูก่อนนะครับ สภาพภายในสวยครับ เบาะหนังเดิมจากโรงงานเบาะหนังสีดำนะครับ ขออภัยนะครับ ไม่มีตอนเปิดท้ายหรือว่าพับเบาะให้ชมนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ รถอยู่ที่รังสิตนะครับ สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอนะครับ การพิจารณาการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับ แต่ผมก็ทำหน้าที่หาส่องหาสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับ เอาละครับ ฝากไว้เลยนะครับ ศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ใน Tiida ขับหรือใน YouTube นะครับ มีคนรีวิวเฉพาะเจาะจงเน้นๆเลยนะครับ เฉพาะแบบนี้ชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่า สำหรับผมเนี่ยเรียกว่าผู้นำทางผู้ชี้เป้าแล้วกันนะครับ ส่วน เฉพาะแบบเจาะจงเนี่ยศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ แต่ต้องบอกเลยว่าตัวนี้น่าสนใจครับ อย่างที่บอกนะครับ อะไหล่ดูแลไม่ยากไม่แพง และที่สำคัญถ้าใครจะติดแก๊สก็อึดถึกทนเหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วเขาก็เป็นตระกูลที่เป็นแท็กซี่นั่นแหละครับ ฉะนั้นตัวนี้รถบ้านสวยๆ ชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่า ลองชมเช็คพิจารณานะครับ ฝากไว้ด้วยครับ คันนี้สวย